สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้จะพามาอัปเดตผักสลัดอินทรีย์นะครับ ที่เราได้ทำการลงไปเมื่อประมาณหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตรงนี้เป็นการลงในวันแรกนะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่าผ่านไปหนึ่งสัปดาห์จะเป็นยังไงครับ
ครับวันนี้พามาดูผักสลัดอินทรีย์นะครับที่เราได้ทำการปลูกในกระถาง ซึ่งเป็นดินหมักที่เราหมักเองใน อี พี ก่อนหน้านี้นะครับ อี พี ที่ผ่านมานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีอายุครบ หนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ ซึ่งตั้งแต่ ลงเมล็ดจนถึงเอาลงกระถางก็อยู่ที่ สิบเจ็ด วันนะครับ ก็จะปลูกในกระถางอีกหนึ่งเดือนนะครับ ตอนนี้ได้หนึ่งสัปดาห์แล้วครับ ตรงนี้เป็นกระถาง สิบ นิ้วนะครับ ต้นแรกนะครับเป็น เป็นสลัด Red Oak นะครับ Green Oak Green Coral นะครับ Red อ่า Red Coral ครับ Green Coral Green Butterhead แล้วก็สุดท้ายเป็นผักกาดหอมนะครับ หก สายพันธุ์ การดูแลในช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นการรดน้ำวันละหนึ่งครั้งนะครับ โดยประมาณนะครับ จริงๆถ้าเช้าเย็นได้ก็ยิ่งดีนะครับ และก็อาจจะมีการผสม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ แล้วก็เป็น น้ำหมักจากปลาทะเลนะครับ ไปด้วยเป็นบางวันก็ได้นะครับ นะครับ ลักษณะหนึ่งสัปดาห์ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ว่าเวลาผ่านไปเขาจะมีการโตแค่ไหน โตได้แค่ไหนนะครับ อ่าฮะก็เป็นการปลูก ในกระถางแล้วก็เอาวางไว้บนพื้นซีเมนต์นะครับ แล้วก็อยู่ในร่มด้วยนะครับ อาจจะ ไม่ได้โดนแสงทั้งวันนะครับ ก็จะพยายามขยับ ไปยังจุดที่มีแสงแดด ส่องลงมาให้ได้มากที่สุดนะครับ เป็นการปลูกในกระถาง อาจจะเป็นการปลูกเพื่อความสวยงาม หรือว่าถ้าเขาโตแล้วเราก็สามารถนำไปประกอบอาหารได้เช่นกันนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ เราก็อาจจะมานั่งจิบกาแฟนะครับ จิบกาแฟดูผักเรานะครับ ก็เป็นอะไรที่เพลินเหมือนกันนะครับ บางทีอาจจะเป็นการ เพิ่มความสดชื่นในตอนเช้านะครับ เป็นประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราทำการเก็บเกี่ยวนะครับ เราก็จะใช้กระถางเดิมดินปลูกเดิมนะครับ เพียงแค่เราก็เติม ปุ๋ยหมักของเราลงไปเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ทำการลงรุ่นต่อไปได้เลยนะครับ นี่เป็นข้อดีของการปลูกในกระถางนะครับ นี่ครับ ก็จะเริ่มมีต้นวัชพืชขึ้นบ้างขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ เนาะ เพราะว่าเขาจะมีเมล็ดพืชอยู่ในดินปลูกของเราอยู่นะครับ พอเขาได้ความชื้นที่เหมาะสมเขาก็จะขึ้นมาครับแล้วก็ถอนออกได้ไม่ยากครับ นะครับ โอเคครับ ก็มาทำการ ถ่ายให้ชมนะครับ ยังไงก็รอติดตามกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีตอนเช้าครับ